น้ำจิ้มซีฟู้ด สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคนค่ะ วันนี้แม่บ้านจะมาดูคูปอง วันนี้จะดูShopRite นะคะ เป็นวันที่จะออกไปหาซื้ออาหาร อีกหนึ่งวันเนาะค่ะแม่บ้านเห็นนี่ค่ะ lobster เนี่ยค่ะ 9เหรียญ99เซนต์ per pound เนาะค่ะเนาะถูกมากค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเชอร์รี่2เหรียญ49เซนต์ per pound มีคูปองให้ด้วย ต้องไปละค่ะ ดูค่ะ ขาปูขาอีปูถูกมากค่ะ6เหรียญ99เซนต์ถูกมากค่ะ อันนี้ShopRite เพิ่นมีคูปองโบชัวส่งมาให้ทุกอาทิตย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีรายการ แม่บ้านก็จะดูว่ามีอะไรแม่บ้านเห็นเนี่ยค่ะ แม่บ้านจะไปซื้อลาบเตอร์อาหารเย็นนี่แล้วก็นี่เลยค่ะ ปีหนึ่งจะออกมาให้กินประมาณเดือน2เดือนเนาะค่ะ2-3เดือนก็หมดไปละ season เชอร์รี่นี่ค่ะ แม่บ้านชอบมากค่ะ เดี๋ยวไปจัดนี่แล้วก็จัดนี่แล้วก็จัดนี่นะคะ อาหารเย็นนี่ค่ะ ข้าวโพดนี่8ฝัก2เหรียญ มีคูปองให้ด้วยค่ะ เราตัดคูปองไป ตัดคูปองไปนะคะ ถ้าเราไม่ตัดคูปองที่ร้านเขาก็มีให้ แล้วก็บอกว่าขอคูปองได้ไหม เขาก็จะสแกนคูปองให้เราเลยค่ะ นี่ เวลาช็อปก็ต้องดูว่าอันไหนลด อันไหนไม่ลดนะคะเนาะ แล้วก็จะพาไปแวะ Asian Market นะคะมะละกอในตู้เย็นหมดค่ะ จะไปซื้อมะละกอปะไปกันเลยค่ะ ออกไปช้อปปิ้งร้าน ShopRite แล้วก็จะไป Asian Market Atlantic Market นะคะเพื่อนๆค่ะ แม่บ้านเดินทางมาเมืองแดมเบอรี่นะคะ ออกจากบ้านแม่ปางมาก็20 นาทีค่ะ นี่คือแดมเบอรี่ที่แม่บ้านมา Asian Market นะคะ Atlantic Market ค่ะ แม่บ้านชอบร้านนี้ค่ะ สะดวกสบายในการหาซื้อของกินอาหารทางบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะใกล้จะถึงแล้ว นี่ค่ะแอตแลนติกเข้ามาในร้านเลยค่ะ ก็จะเป็นโซนพวกซีฟู้ดอาหารแช่แข็งประมาณนี้ค่ะ มีทุกอย่างให้เฮาได้เลือกให้เฮาได้หาซื้อหากินคือกันกับบ้านเฮาแต่ก็บางอันก็สดมั่งแช่แข็งมั่งก็พอหายากเนาะค่ะเนาะนี่คือ Atlantic Market น้องณลินนะ นี่น้ำปลาร้ามีทุกยี่ห้อให้เราเลือกซื้อหาซื้อจับจ่ายได้นะคะ แม่บ้านก็จะซื้อตามที่แม่บ้านต้องการนะคะ ชอบกินอันไหนเราก็ซื้ออันนั้นค่ะ น้องณลินวิ่งรอบเลยค่ะ กับ Atlantic Market แม่บ้านชอบเพราะว่าเราเป็นกันเองกับเจ้าของร้านนะคะ ณลินได้ของฟรีกลับบ้านติดไม้ติดมือตลอดน้ำพริกกะปิโซนน้ำพริกค่ะ มีให้เราเลือกซื้อหยิบซื้อได้สะดวกสบาย ถ้ามีเงินซื้อได้กินทุกอย่างเลยค่ะ อาหารไทยนะคะ นี่อาหารโปรดของแม่บ้านกล้วยตากค่ะ มาทีไรต้องเป็นหยิบนะคะ แม่บ้านชอบมากค่ะ กล้วยน้ำว้าตากเนี่ยค่ะ อันนี้หยิบเล็บมือนางค่ะ กล้วยเล็บมือนาง เอาไปลองดู หาซื้อเส้นขนมจีนเช่นเก่าค่ะ แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ เนี่ยค่ะ มีให้เฮาหาซื้อง่ายสะดวกสบายเนาะค่ะ อาหารไทยทุกวันเนี่ย ถึงจะบ่สดคือบ้านเฮาก็ช่วยได้ค่ะ พอได้ของครบที่เราต้องการแล้วแม่บ้านก็จะไปแวะร้าน ShopRite นะคะ ป่ะเดินทางต่อค่ะ ธงชาติเนี่ยแม่บ้านมักมากเลยค่ะ เวลาลมพัดเนาะค่ะเนาะ ดูสวยงามมากเลยค่ะ ดูค่ะ สวยอ่ะ ลมวีวีพัดเอาปลิวสวยงามค่ะ แม่บ้านก็ถึงร้าน ShopRite แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ มะละกอลูกใหญ่ๆ มะละกอสุก แม่บ้านจะจัดจากลูกซะเนาะ จัดมะละกอก่อนค่ะ แล้วก็จะเดินไปซื้อลาบเตอร์ชื่อเชอรี่นะคะ เพื่อนๆค่ะ ซื้อข้าวโพดประมาณนี้ค่ะ เอาไปทำเป็นอาหารเย็นนี้ค่ะ เพื่อนๆจ้า ดูโซนผักต่างๆ แม่บ้านเอาเสียงลงนะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงเสียงดังค่ะ นี่คือ ShopRite ค่ะ ได้ของครบทุกอย่างแล้วก็รีบจัดแจงจ่ายตังกลับบ้านนะ ระหว่างเรารอจัดจ่ายตังค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ShopRite ทางแดมเบอรี่ค่ะ ออกจากบ้านมาก็บ่โดนนะคะ 15-20 นาทีก็ถึงแป๊บเดียวค่ะ จ่ายตังเรียบร้อยก็ป่ะค่ะ เดินทางกลับบ้านกันเลยค่ะ ไปดูลาบเตอร์กันค่ะ
Fun.
สองตัวเลยนะลิน อาหารเย็นวันนี้ นะคะเพื่อนๆค่ะ
I'm gonna make them kiss.
อาหารเย็น กุ้งมังกร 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 แล้วก็ต้มข้าวโพดนะคะเพื่อนๆค่ะ ข้าวโพด แปด ฝัก2 เหรียญ ได้เวลาแล้ว ได้เวลาค่ะ นี่เป็นน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นน้ำร้อนนะคะ พริกตำน้ำจิ้มกุ้งมังกรหรือ ล็อบสเตอร์ของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ ดูน้องหมา น้องหมา ต้มน้ำทางนี้ชอบต้มเอานะ ล็อบสเตอร์แม่บ้านชอบมากกว่าย่าง ล็อบสเตอร์ของเราลงหม้อแล้วนะคะ รอให้เพิ่นตัวแดงแล้วก็คือสุกค่ะ นี่ น่ะตัวตุน ตัวตุน ตัวโกเฟอร์ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ออกมาหากิน เรียบร้อยค่ะ อาหารเย็นง่ายๆ สไตล์แม่บ้านนะคะ ล็อบสเตอร์ น้ำจิ้ม ซีฟู้ด ข้าวโพด สลัดผัก แค่นี้ค่ะ แค่นี้จริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ
Yummy.
ดูบรรยากาศนอกบ้านค่ะ นั่งกินอาหารเย็นเรียบร้อยไว้จะพาเพื่อนๆออกไปเดินเชยชมสวนดอกไม้รอบๆบ้านเนาะค่ะกำลังสวยงามค่ะแม่บ้านจัดแต่ง เอง ลงมอดเรียบร้อยตรงจุดนั้นเนาะเหลืออยู่จุดนี้ค่ะ มาจะพาเดินชมอีกรอบค่ะ เดินชมทุกวันก็บ่มีเบื่อค่ะ พอดีฝนตกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ได้เดินดูสวนเอาไว้เป็นวัน หลังก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะโอ้ยสวย สวยการทำสวนด้วยตัวเองง่ายๆ จัดในแบบที่เราชอบ bye bye ค่ะ วันนี้พาเดินช้อปปิ้งเข้าครัวทำอาหารเย็น ด้วยกันเรียบร้อย bye bye ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ แม่ปรางและน้องณลินด้วยนะคะ ไปแล้ว bye bye ฝนตกนะคะ ไม่ได้พูดเล่นค่ะ ฝนตก นะคะ ตะวันตกดินช่วงนี้ช้าน้อยนะคะ ตะวันตกดินก็เกือบ3 ทุ่มนู่นแหละค่ะ2 ทุ่มครึ่งกับมืดแล้วค่ะ ตอนนี้กำลัง ทุ่มนิดๆค่ะ